คุณลองเลยไม่เชื่อ Kru-Ngor ก็ได้นะไม่ต้องเชื่อเลยนะคะแต่ครูขอวันหนึ่งเลยถ้าคุณอยากลองนะพรุ่งนี้พูดทั้งวันเลย เหนื่อย เหนื่อยไม่มีแรง เราฟังเรื่องลบๆเราพูดเรื่องลบๆเราคือคนวางยาพิษให้ชีวิตตัวเอง คุ้มเหรอ ดีไม่ดีเราไม่ได้วางแค่ตัวเองนะเรายังไปพ่นมลพิษใส่คนอื่น นั้นสิ่งที่ครูจะบอกนักเรียนครูเสมอเลยว่าอย่ารีบเป็นมลพิษเดี๋ยวตอนตายเขาเผาเราเดี๋ยวเราได้ไปเป็นมลพิษแน่ ถูกไหมคะอย่ารีบเน่าหนอนเพราะถ้าเขาฝังเราเดี๋ยวเราได้มีได้เน่าหนอนแน่อย่าพ่นสิ่งที่ไม่ได้เป็นประโยชน์ออกจากปากฉะนั้นคำเหล่านี้ เลิกพูดซะ ใครที่ติดปากพูดคำเหล่านี้คุณรู้ไหมว่าคุณยิ่งพูดมันยิ่งเป็นคุณลองเลยไม่เชื่อ Kru-Ngor ก็ได้นะแต่ครูขอวันหนึ่งเลยถ้าคุณอยากลองนะพรุ่งนี้พูดทั้งวันเลย เหนื่อย เหนื่อยไม่มีแรงแล้วเวลาพูดต้องพูดแล้วกายใจเสียงลิงก์กันนะถ้าคุณบอกเหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยไม่มีแรงเหนื่อยเหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะจิตจะงงมากจิตจะแบบเอ่อ จะกดปุ่มให้ต่อมต่างๆก็ลังเลมันไม่เหนื่อยเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คำพูดของคุณสอดคล้องกับอารมณ์สอดสอดคล้องกับฟีลลิ่งข้างในของคุณสอดคล้องกับกายภาพ นั่นคือการทำงานสมบูรณ์แบบของการหลั่งของสารในต่อมใต้สมองของเราให้ฮอร์โมนของเราออกมาตามนั้น ลองดูถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ลองวันนึงเลยอะเหนื่อยว่ะเหนื่อยวันนี้ไม่มีแรงเลยเหนื่อยพูดอย่างเงี้ยทั้งวันอะ แล้วคุณดูเลยว่ามันจะเป็นยังไงลองเอา heart rate มาจับวัดกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง แต่ครูก็ไม่ได้อยากให้ทำหรอกนะเพราะว่า มันแย่จริงๆสิ่งที่มนุษย์เราคุมคือปากของเรา บางทีความคิดมันคุมไม่ได้แต่เราคุมปากเราได้ ถูกไหมคะอย่าพ่นคำเหล่านี้ออกเด็ดขาดเผลอพ่นออกไปแล้วต้องรีบแทนใหม่ ด้วยคำเหล่านี้ ภาษาที่เป็นบวกคือต้องอยู่บนฐานของความเป็นจริงและความเป็นจริงนั้นต้องพาเราไปข้างหน้าไม่งั้นเราจะกลายเป็นผู้มโนโลกสวยแบบเออเหนื่อยมีเหนื่อยรู้ตัวอีกทีคือช็อกไปแล้วนะคะเหนื่อยก็คือเหนื่อย แต่ให้เราอะค่ะติดคำสามคำนี้ก็ดีเหมือนกันโชคดีจังเรื่องนี้สอนว่าคำเหล่านี้ค่ะอ่ะสมมติ คุณเหนื่อย เหนื่อย อ่ะยอมรับว่าเออวันนี้เหนื่อย คุณจะพูดอะไรต่อจากคำว่าเหนื่อย เช่นนะถ้าเป็น Kru-Ngor Kru-Ngor ก็จะบอกว่า เออเหนื่อยเออพักแป๊บเดี๋ยวก็หาย เออเออโชคดีจังได้ได้พักแล้วเว้ยเห็นไหมคะครูจะโฟกัสไปที่ของจริงและเป็นของจริงที่พาครูไปข้างหน้า